Very very
สวัสดีค่ะ พบกับ Very Very ที วี นะคะ รายการทีวี Variety แซ่บๆ มันๆ ผู้หญิงดูได้ผู้ชายดูดีค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากอัปเดตความสวยความงามแฟชั่นใหม่ๆ บนโลกใบนี้นะคะ ที่ทำให้คุณล้ำหน้าไปก่อนใครต้องช่วงนี้เลยค่ะ Very Very in Trend ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเท่าที่มาสาย
ยังไง
เพิ่งลงเครื่อง
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
เพิ่งลงเครื่อง ฮัลโหล นี่ใครทำทางการอยู่เหรอ
เดี๋ยวใช่นี่เขา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
in trend กันอยู่
อันนี้เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
ใช่มาแล้วอย่างที่บอกมาพี่แมลงเมี่ยงละค่ะ
อ่าฮะ
พี่แมลงเมี่ยงละค่ะก็ก็มามาแล้วก็
มาแล้ว คือจริงๆ
มัน
รอบที่แล้วพี่แบบ
มันไม่เพื่อนเพื่อนมันเยอะ
ไม่ไม่แกแกไม่เข้าใจว่าเนี่ยแฟชั่นที่ญี่ปุ่นเขาฮิตกัน
ยังไง อ่า
แล้วอยู่นู่นนะเว้ย
เออ
คือแบบดูออนไลน์มือถือมีโซเชียลทำมี
จริงเหรอ เออ
ฉันดูแก ฉันแบบว่าอัปเดตแฟชั่นเทรนด์มาแรงสำหรับ
เออ เออเออแต่ว่า
คนไม่มีสะโพกเขาจะต้องมีอะไรใส่แบบนี้ให้ดูเยอะนิดนึงอะ
ใช่เพื่อนลืม คือเพื่อนลืม
อะไร
คือคือเพื่อนลืมว่ามัน
ฮะฮะ ไม่ไม่อันนี้แฟนคลับไปรับที่สนามบินให้มา
โอเค
แยกไม่ได้สักอย่างไม่ได้ไม่ได้ทำไมวะ
ไม่ ฟังค่ะ ฟังนะคะหนูๆอะไรที่มันเยอะไป มันก็จะดูไม่เข้ากันมันมันโอเคในบางตัว
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะทำให้มันโอเค
อ๋อ
มันต้อง very very intense นี่
แก ทำไมอ่ะ เออ
ไม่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 ใช
อ่ะ นี่ของเอามาจากญี่ปุ่น
่ นี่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 เดี๋ยวนะกระโปรงสิไม่ใช่
อ่ะ อ่ะอ่ะ
นี่นี่โอเค
อ่ะอ๋ออ๋อตาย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 
นี่นี่เก็บเก็บเก็บ
คือคือเป็นแบบว่าวันว่างดาราทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดเทรนด์แป๊บหนึ่ง
อ่า นั่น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 ถ้าต้องการเอ็กก็ไม่พูดไม่พูดไม่พูดอ่ะอ่ะช่วยกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือคือคือสีนี้มันไม่ไม่เข้านะ
อ่ะอ่ะ
ขอขออืม
เจ้าแม่แฟชั่นเจ้าแม่แฟชั่นแกฉันพยายามใส่ไปเยอะเพื่อกันแต่ได้ได้
เออ อ่ะ โอเค
อันนี้ดูดีแล้วสวัสดีเลยนะคะอย่างเป็นทางการค่ะอ่า
อ่า สวัสดีคุณเมี่ยงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะแหมเรียกคงเรียกคุณอะไรกันสนิทกัน
เออสนิทกันนะคะ
อ่ะนั่งค่ะเอ้ย
เออ นะ ก็เหลือแค่นี้ก็โอเคแล้วเพื่อน
อืม โอเคแล้วนะโอเคแล้วนะอ่ะอ่ะ
คืออันนี้ชุดพร้อมเสื้อพร้อมกระโปรงเลิศโบโอเคมาก
เอ่ออ่ะ
แต่ที่เหลืออยู่ที่มันยังไม่โอเคคือสีผม
อ่ะ
ใช่ คือตอนเนี้ยแกรู้ไหมสองพันสิบสี่เนี่ยจริงๆ
ให้ทำยังไงอ่ะ อ่าฮะ
มันเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและข้ามมาปีนี้
อืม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 
แล้วมันก็ยังฮิตต่อไปเรื่อยๆ อยู่ เพราะว่าเซเลบดาราเขาทำกัน
ใครวะฉันก็เซเลบ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นเซเลบเต็มตัวต้องนี่เลย
เซเลบนี่สิเนี่ยอะไรวะ
สีนี้เลยสีแรก สี Radiant Orchid แก
จริงนะ เป็นไงวะ
นึกออกปะจะเป็นสีม่วงเบาๆหวานๆ
เออ สีม่วงเบาๆหวานๆฉันติดตาม
เออ ใคร
คุณมากกี้อ้าคนนี้นะหน้าหวานแล้วเขาแบบว่าทำผมออกแนวสีม่วงม่วงชมพู
ถูกต้อง
ละลอนจริงๆสีนี้เขาก็ฮิตกันมานานนะ
ถูกต้องถูกต้อง
อันไหนลองบอกซิว่ามันเป็นสไตล์ยังไงเผื่อคุณผู้ชมเขาแบบอยากทำบ้างอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นสไตล์สำหรับสาวเปรี้ยวแอบหวานนิดนึง
อืม เหมาะกับดิฉันที่สุดใช่
เหรอ โอเคเพื่อน
ธรรมดาเป็นคนเปรี้ยว
อ่า
และหวานในทางเดียวกัน
แต่อีกสีหนึ่ง จริงๆแล้วผู้หญิงเราเนี่ยชอบสีชมพูถูกต้องไหม
อ๋อ ใช่
อ่ามันก็จะมีเหมือนกันเป็นชมพูฟิวเซีย
อือฮึ
ชื่อสีชมพูฟิวเซียเอ
คืออะไรอะแกเหมือนเปอร์เซียหรือเปล่าแบบพองฟูฟ้าหรือยังไงพูด
อ ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นมันเป็นสไตล์ผมแล้วแต่แต่ชมพูนี้เนี่ยเป็นจะจะเป็นชมพูที่แบบ
อ่าฮะ ไหนไหนมาดู
นี่อ่ะดูเลยจะเป็นแบบนี้เออ
แกคอสเพย์อะอารมณ์นั้นเออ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 
เออเออ คนเนี้ยไอดอลเขา
ใครวะ
โฟสกลรัตน์
เอ้
เออ
ยอันนี้ก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าคุณโฟนี่เขาเปลี่ยน
อยากได้แฟน
เกาเพิ่มมา ไปกันใหญ่แล้วเธอเออเออเออรู้สึกว่านึกว่าแตงนึกว่าแตงเป็นโฟร์มดอันนี้นึกว่าแตงเป็นขาวอารมณ์นั้น
เออ เป็นแฟนค่ะ อืมไม่ออฟฟี่เมียง
เออออฟฟี่เมียกเราก็ทำได้เหมือนกันนะท่านกำลังเข้าสู่
ไม่ใช่ไม่ใช่หญิงลี
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเพลงเดียวกันีเออนึกว่าเพลงเดียวกัน
หญิงล นะชมพูฟิวเซีย
เออต้องลองต้องลอง
บอกได้เลยว่าแล้วเนี่ยคือสีเนี้ยมันจะทำให้เสริมบุคลิกเราด้วยนะเป็นสาวแบบเปรี้ยวหวาน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะน่ากิน
ค่ะ น่ากินอร่อย
อร่อย
เอ้ย
แต่สีต่อไปถ้าอยากแบบว่าอัพอัปเดตลุคเพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นลุคหวานนะแต่บางวันออกกลางคืนเนี้ยอยากจะเป็นลุคแบบฮอลลีวูด
เออ อ่าฮะ ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากจะมีสามีฝรั่งฟังทางนี้ค่ะอ่า
เออ เออ
มาดูกันมาดูกัน
สีนี้เลยที่คงโทนสี
อะไรอะไร
Platinum Blonde เออ
แพตตินัมบอกโอ้ชื่อลูราไฮโซ
ใช
ดูดีนะคะเออเออ
่ ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยอ่ะจะเห็นได้ชัดเลยจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็จะต้องแบบว่า
อ่ะเป็นยังไง อ่าฮะ
เทคนิคการทำก็ไม่ยากเลยนะจ๊ะดาราหลายคนทำสีเหมือนเหมือนมาริลีนมอนโรอ่ะเออ
อันนี้ อันนี้คือเขาแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่า อ่าอันนี้อีกอีกคนนึงนะคะ ก็เป็นตอนนี้ก็ยังฮิตเหมือนกันดิฉันนี่อัปเดตเรื่องชาวบ้านเรื่องดารานะคะ ที่เขาคบกับคุณอาคุณจียอน
เออ
คนนี้เกาหลีคือคนเมื่อกี้เขาแบบไปแล้ว แต่ว่าตั้งแต่ที่จียอนเนี่ยแย่งคุณอาไปไม่ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณอาเดอะสตาร์ตั้งแต่คุณอาของดิฉันไปก็รู้สึกว่าผมทรงนี้เกิด
อ่ะ
เอ
โอ้โห
อนะคะอ่ะ
นี่นะก็เปลี่ยนแบบถ้าเกิดแบบสาวลุคแบบเปรี้ยวไปเลยแบบฮอลลีวูด
เปรี้ยวไปเลย โอ้ เนาะจริงๆนะเราดูแล้วก็เทรนสีผมที่มาแรงปีนี้ก็จะเป็นสีผมออกแนวสว่าง แล้วก็สีสันสดใสนะต้อนรับไปเลยสีม่วงสีชมพูสีบรอนซ์อะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อืม ใช
ก็ได้ไปเล่ยนะคะ เดี๋ยวเทปหน้าจะมาเจอพวกเราสองคนเปลี่ยนสีมาเลย
ใช่แต่ถ้าออฟฟี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออฟฟี่น่าจะทำเป็น
เออ
Radiant Orchid
เออชอบชอบ
อันนี้ก็เป็นชมพูฟิวเซีย
เออเป็น pink เนี่ยพอชอบมากนะคะ
อาจจะเป็นชีสเค้ก ชีสเค้กแบบ
รอบหน้ามา สีเขียวสีหัวเขียวน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใส่มาเลย
อืม สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ
แล้วก็รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งนี้ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ Very เอ็ม ดับเบิลยู แอลเออ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะ Very Very ที วี Studio แห่งนี้ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่แฟนเพจ Very Very ที วี ค่ะ
ใช่แล้ว
ไปแล้วนะ
ไปดีกว่า
ไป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 กลับไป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 เอาดีกลับไป
Very very.